พระหนุ่มรูปหนึ่งบังเอิญพบช้างเผือกกลางป่า แต่การพบครั้งนั้นกลับเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เพราะเบื้องหลังความศักดิ์สิทธิ์ กลับซ่อนคำสาปที่ไม่อาจหลีกหนีได้ ชะตากรรมใดกันที่รอเขาอยู่ณเช้าวันหนึ่ง หมอกขาวลอยคลุมไปทั่วป่า เสียงนกกระโหวกเวกก้องสะท้อนในความเงียบ พระหนุ่มรูปหนึ่ง นั่งหลับตาบนก้อนหินริมลำธาร เสียงน้ำไหลกระทบหินทำให้ใจสงบ แต่แล้ว เสียงก้าวเท้าหนักผิดปกติ ดังสะเทือนดินใต้ฝ่าเท้า พระหนุ่มค่อยๆลืมตา สายตาพบเงาสีขาวใหญ่โต ร่างงดงามอลังการของช้างเผือกยืนตระหง่าน งวงสีขาวขุ่นยกขึ้น พ่นลมหายใจร้อนจัดออกมา กลิ่นดินเปียกและหญ้าสดผสมกับไออุ่นจนหายใจติดขัด พระหนุ่มรู้สึกถึงแรงกดดัน หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ เหมือนมีใครบางคนจ้องลึกเข้าไปในวิญญาณ ช้างเผือกจ้องตาเขา ดวงตาสีดำขลับวาววับ เหมือนกำลังสื่อสารบางอย่างที่เกินความเข้าใจ พระหนุ่มก้าวถอยหลัง เท้าเหยียบกิ่งไม้แห้งหักดังเปาะ เสียงนั้นทำให้ช้างเผือกยกเท้าหน้าโครมลงกับพื้น แรงสั่นสะเทือนทำให้ร่างกายของพระหนุ่มสั่นสะท้าน ต้นไม้รอบๆสะบัดใบไหวกราว ฝุ่นผงฟุ้งกระจายเข้าตาและจมูก เขารีบยกมือประนม พยายามควบคุมลมหายใจที่ติดขัด แต่ยิ่งทำยิ่งเหมือนมีมือมองไม่เห็นบีบรัดคอ เสียงคำรามต่ำลึกจากลำคอของช้างเผือกดังออกมา คล้ายเสียงฟ้าผ่าที่บดขยี้ความเงียบ ราวกับคำเตือนอันแฝงความลี้ลับ เหงื่อไหลจากหน้าผาก หยดลงบนจีวรจนเปียกชุ่ม กลิ่นเกลือกและคลุ้งในลมหายใจ ดวงตาของพระหนุ่มเริ่มพร่า แสงสีขาวรอบกายช้างเผือกขยายกว้าง เหมือนแสงสวรรค์ที่ทั้งงดงามและน่าสะพรึง เสียงกระซิบประหลาดดังในโสตประสาท ไม่มีใครอยู่รอบกาย แต่เสียงนั้นชัดเจนราวกับอยู่ในหัวใจของเขา เสียงนั้นกล่าวถึงชะตากรรม กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีวันหวนกลับ และการแลกเปลี่ยนบางสิ่งที่เขายังไม่เข้าใจ พระหนุ่มยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะแตกออก ทุกสิ่งรอบกายหมุนวนช้าๆจนแทบล้ม ทันใดนั้น ช้างเผือกก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว ร่างกายของมันใหญ่โตจนบดบังท้องฟ้าเหนือศีรษะ กลิ่นหญ้าและกลิ่นตัวสัตว์แทรกเข้าทุกอนู หายใจไม่ออก ราวกับถูกผลักเข้าสู่โลกที่ไม่ใช่โลกของตนเอง พระหนุ่มพยายามก้าวถอยหลัง แต่แผ่นหลังกลับชนเข้ากับลำต้นไม้ใหญ่ ผิวไม้ครุขระกดแน่นเข้ากับจีวร เหมือนถูกบีบให้อยู่ในกรอบที่หนีไม่ได้ สายตาของเขาสั่นไหว เมื่อช้างเผือกก้มศีรษะลงใกล้ ลมหายใจร้อนระอุเป่ารดใบหน้า จนผิวกายรู้สึกเหมือนถูกไฟลวก เสียงหัวใจดังรัวในหู ดังกว่าลำธารและเสียงนกที่เคยชิน ทุกสิ่งรอบกายเหมือนเงียบหายไป เหลือเพียงแรงกดดันที่บีบให้แทบขาดอากาศ ทันใดนั้น แสงสว่างจากดวงตาช้างเผือกพุ่งเข้าสู่ดวงตาเขา ราวกับแรงดึงดูดมหาศาล เขาพยายามเบือนหน้าแต่ไม่อาจขยับได้ ภาพประหลาดแล่นเข้ามาในหัว เห็นตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางหมู่ชน เสียงผู้คนสวดมนต์ก้องสะท้อน แต่อารมณ์เต็มไปด้วยความหวาดหวั่นไม่ใช่ศรัทธา ภาพเปลี่ยนฉับพลัน เห็นพระบรมมหาราชวังอันงดงาม แต่ท้องฟ้าเหนือยอดปราสาทกลับหม่นหมอง เสียงร้องไห้และเสียงโวยวายดังปนกัน พระหนุ่มหายใจถี่ เหมือนจะขาดใจ ทุกภาพที่เห็นเจ็บปวดและบีบคั้น ราวกับถูกบังคับให้รับรู้สิ่งที่ไม่อยากรับ เขาร้องในใจขอให้ภาพนั้นหยุด แต่เสียงกระซิบแปลกประหลาดกลับดังขึ้นอีก ครั้งนี้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เจ้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป น้ำตาไหลลงแก้มโดยไม่รู้ตัว ความร้อนจากลมหายใจของช้างเผือกแทรกเข้าทุกอนู ผสมกับความเย็นของหมอกเช้า จนร่างกายสั่นสะท้านทั้งภายในและภายนอก ขาของเขาอ่อนแรง ทรุดลงนั่งกับพื้น มือยังคงประนมแต่สั่นไม่หยุด ดินเปียกเย็นชื้นติดเต็มฝ่ามือ เมื่อเขาเงยหน้าขึ้น ช้างเผือกยกงวงชี้ไปยังลำธาร น้ำที่เคยใสกลับเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม ไหลเอ่อเหมือนเลือดที่ไม่มีวันหยุด พระหนุ่มตกตะลึง เสียงในหัวดังขึ้นอีก นี่คือเส้นทางที่เจ้าต้องก้าวผ่าน เขาหอบหายใจแรง เหมือนถูกตัดขาดจากโลกที่รู้จัก ทุกประสาทสัมผัสเจ็บปวดจนแทบทนไม่ไหว ท้องฟ้าเหนือป่ามืดลงทันตา ทั้งที่ยังเป็นเวลาเช้า เสียงฟ้าคำรามก้องสะท้อนทั่วหุบเขา เหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือนตามโชคชะตาของเขา พระหนุ่มยกมือขึ้นกุมหู แต่เสียงนั้นยังดังก้องในหัว ช้างเผือกค่อยๆเคลื่อนกายเข้ามาใกล้ ดวงตาสีดำขลับยังคงจับจ้องไม่ละสายตา ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยแรงกดดัน ความกลัวและความไม่เข้าใจสุมในอก เหมือนถูกผลักเข้าสู่ขอบเหวแห่งความจริง ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป ร่างของพระหนุ่มสั่นสะท้าน เขาพยายามจะขยับ แต่ขาทั้งสองกลับแข็งราวกับหิน ไม่อาจก้าวหนีจากเงามือหมาที่กำลังบดบังแสงฟ้า เสียงลมหายใจของช้างเผือกดังหึ่มห้ำเหมือนเสียงคลื่นทะเลซัดใส่โขดหิน ไอร้อนกระทบผิวหน้า จนแสบตาและแสบจมูก ทันใดนั้น งวงใหญ่ของมันค่อยๆยื่นมาจรดหน้าผาก สัมผัสนั้นหนักและเย็น เหมือนถูกกดด้วยศิลาที่มีชีวิต พระหนุ่มหลับตาปี ความมืดภายในกลับสว่างวาบ ภาพมากมายไหลทะลักเข้ามาอีกครั้ง รวดเร็วจนแทบแตกสลาย เขาเห็นแผ่นดินกว้างใหญ่ มีผู้คนหมอบกราบ เสียงกลองศึกดังสนั่น ควันไฟจากบ้านเรือนพวยพุ่งสู่ฟ้า ต่อมาเขาเห็นวัดเก่าแก่ พระจำนวนมากสวดมนต์ด้วยเสียงสั่นเครือ น้ำตาไหลเต็มใบหน้า เสียงสวดนั้นกลับไม่ใช่ความสงบ แต่คือเสียงแห่งความสิ้นหวัง พระหนุ่มหอบหายใจ ร่างกายชุ่มไปด้วยเหงื่อ ภาพที่เห็นทุกภาพบีบหัวใจให้แน่นจนปวด เขาอยากลืมตาหนีแต่ดวงตากลับหนักเกินจะขยับ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงเดียว มีหลายเสียงประสานกัน เหมือนผู้คนนับพันกำลังกล่าวพร้อมกันว่า เจ้าถูกเลือกแล้ว พระหนุ่มสะดุ้ง ลมหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด แต่ร่างกลับยังคงถูกตรึงด้วยพลังที่มองไม่เห็น แสงจากดวงตาช้างเผือกเปล่งวาบ ส่องทั่วร่างพระหนุ่ม จีวรสีเหลืองหม่นดูราวกับแปรเปลี่ยน สะท้อนประกายจนแทบกลายเป็นทองคำ เขารู้สึกถึงแรงไหลเวียนในร่าง เหมือนเลือดเดือดพล่าน ทุกเส้นประสาทสั่นสะเทือน ทุกเสี้ยววินาทีคือความเจ็บปวดที่ยากจะอธิบาย เสียงหัวเราะต่ำๆดังลอดเข้ามาในหัว เสียงนั้นไม่ใช่ของมนุษย์ แต่ก็ไม่ใช่ของสัตว์ มันคือเสียงที่ทำให้สติของเขาแทบแตกสลาย ดวงตาของพระหนุ่มเริ่มพร่ามัว ทุกอย่างรอบกายบิดเบี้ยว ต้นไม้สายน้ำและท้องฟ้า เหมือนถูกฉีกออกแล้วประกอบใหม่ในรูปร่างที่ไม่คุ้น ทันใดนั้น แสงสว่างมหาศาลปกคลุมทั้งป่า ความมืดและหมอกเช้าหายวับ เหลือเพียงประกายที่เจ็บแสบสายตา พระหนุ่มกรีดร้องในใจ แต่เสียงไม่ออกจากปาก ร่างกายเหมือนถูกดูดกลืน เข้าสู่ห้วงเวลากลางระหว่างความจริงและสิ่งลี้ลับ เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยิน ดังขึ้นก้องไปทั่วทั้งสติและหัวใจ ชีวิตของเจ้าจะไม่เป็นของเจ้าอีกต่อไป และทุกสิ่งทุกอย่างก็ตกสู่ความเงียบงัน เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นช้าๆ และความมืดที่กำลังกลืนกินทุกอย่างอย่างช้าๆ หัวใจของพระหนุ่มเต้นช้าลง เหมือนถูกดึงออกจากร่าง สติสัมปชัญญาหลุดลอย ราวกับจมอยู่ใต้น้ำลึกที่ไร้ทางขึ้น ในความมืดนั้น แสงสีขาวเล็กๆค่อยๆปรากฏ ขยายกว้างขึ้น จนกลายเป็นประตูที่เรืองรองอยู่เบื้องหน้า พระหนุ่มถูกแรงลึกลับดึงเข้าไป เท้าไม่ก้าวแต่ร่างกลับเคลื่อนไปเอง รอบข้างเต็มไปด้วยเสียงกระซิบของคนจำนวนมาก เสียงทุ้มแหลมแหบพร่าผสมกันจนไม่อาจแยกออก เมื่อข้ามประตู สายตาเห็นท้องพระโรงอันใหญ่โต เสาแกะสลักทองคำ พื้นปูด้วยหินหยกสว่างสะท้อนราวกับน้ำ บนบัลลังก์สูง ปรากฏเงาร่างคล้ายกษัตริย์ สวมมงกุฎประดับอัญมณี แต่ใบหน้ากลับพร่าเลือนมองไม่ชัดเจน พระหนุ่มคุกเข่าลงโดยไม่รู้ตัว หัวใจสั่นไหวด้วยความกลัว ในหูมีเสียงดังชัดเจนขึ้น เจ้าจะเป็นสะพานระหว่างโลกมนุษย์และโลกสวรรค์ เขาพยายามจะปฏิเสธ ริมฝีปากสั่นสะท้าน แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ความเงียบยิ่งกดทับจนหายใจไม่ออก จู่ๆ ภาพตรงหน้าก็สั่นไหว ท้องพระโรงแตกเป็นเสี่ยง พื้นหยกกลายเป็นรอยร้าว ไฟสีแดงสาดทะลักขึ้นจากใต้พื้น เสียงกรีดร้องดังระงม ไม่ใช่จากปากใคร แต่ดังมาจากกำแพงเสาและบัลลังก์ ทุกสิ่งรอบกายแปรสภาพเป็นความเจ็บปวด พระหนุ่มปิดตาแน่น แต่เสียงยังคงก้องสะท้อนในหัว ทุกสิ่งที่เจ้าเห็นคือชะตากรรม และเจ้าไม่มีวันหนีมันพ้น ร่างกายถูกผลักกระแทก เขาล้มลงกับพื้นแข็งกระด้าง เมื่อเปิดตาอีกครั้ง กลับพบว่าตนเองนอนอยู่ริมน้ำตกในป่า เสียงน้ำดังซู่ซ่า ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ แต่หัวใจยังคงสั่นระรัว และร่างกายชุ่มไปด้วยเหงื่อ พระหนุ่มมองไปรอบๆ ทุกอย่างเหมือนกลับคืนสู่ปกติ ช้างเผือกไม่มีอยู่ตรงนั้นแล้ว เหลือเพียงรอยเท้าหือหมาที่กดลึกลงในดิน เขาเอื้อมมือแตะรอยเท้านั้น ดินชื้นเย็นแต่กลับแฝงความอุ่นประหลาด เหมือนพลังบางอย่างยังคงหลงเหลือ ทันใดนั้น เสียงกระซิบเก่าก้องขึ้นอีกครั้งในหัว ครั้งนี้เบากว่าที่เคย แต่ชัดเจนจนขนลุก ทุกลมหายใจของเจ้าต่อจากนี้จะเป็นของเรา พระหนุ่มชะงัก ใบหน้าซีดเผือด เขารีบลุกขึ้น แต่ขากลับอ่อนแรงจนแทบทรุดลงอีกครั้ง เขาพยายามตั้งสติ หันหน้าไปยังลำธาร น้ำกลับยังคงแดงเข้มเหมือนเลือด สะท้อนแสงแดดที่เพิ่งโผล่ขึ้นจากขอบฟ้า หัวใจของพระหนุ่มกระตุก ลมหายใจติดขัด เขารู้ทันทีว่าชีวิตของเขา ได้เปลี่ยนไปตลอดกาลแล้ว พระหนุ่มยืนนิ่ง สายตาจับจ้องที่สายน้ำสีแดงเข้ม แสงอาทิตย์สะท้อนประกายราวกับโลหิตสด ความรู้สึกหนาวเย็นไหลผ่านกระดูกสันหลัง เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว แต่เสียงกิ่งไม้หักใต้ฝ่าเท้าทำให้สะดุ้ง เสียงสะท้อนดังไกลไปทั่วหุบเขา ราวกับธรรมชาติกำลังตอบสนองต่อความหวาดกลัวของเขา พระหนุ่มหลับตาแน่น พยายามสวดมนต์เพื่อให้ใจสงบ แต่ทุกคำสวดที่ออกจากริมฝีปาก กลับสะท้อนเป็นเสียงหัวเราะแผ่วเบาในหัว เสียงหัวเราะนั้นเย็นเยียบ เหมือนน้ำแข็งไหลผ่านเส้นเลือด ยิ่งสวดยิ่งหัวเราะ จนเขาต้องหยุดกลางคันหายใจหอบถี่ จู่ๆลมแรงพัดกระหน่ำ ใบไม้ปลิวว่อนปกคลุมร่างกาย เสียงลมคล้ายเสียงผู้คนตะโกนขับไล่ เจ้าไม่อาจหวนกลับได้อีกแล้ว พระหนุ่มลืมตาพรวด ท้องฟ้าที่เคยสดใสกลับมืดครึ้ม เมฆดำก่อตัวรวดเร็ว ฟ้าแลบวาบเหนือป่าใหญ่ เสียงฟ้าร้องสะเทือนจนพื้นดินสั่น สายน้ำที่ไหลจากน้ำตกกระเด็นกระจาย หยดน้ำกระแทกผิวเหมือนฝนหินแหลมคม เจ็บจนต้องยกมือปิดหน้า เขาพยายามจะหนี แต่ทุกเส้นทางในป่ากลับดูแปลกตา ต้นไม้ที่คุ้นเคยบิดเบี้ยว กิ่งก้านเหมือนมือยักย้ายยื่นมาคว้าจับ หัวใจเต้นถี่ ขาสั่นระรัว แต่สัญชาตญาณบังคับให้เขาวิ่งต่อ แม้ไม่รู้ว่าจะนำไปสู่ที่ใด เสียงก้าวเท้าหนักๆดังก้องตามมา เหมือนช้างเผือกยังคงเดินอยู่ข้างหลัง แม้ไม่เห็นร่างแต่แรงสั่นสะเทือนนั้นจึงเกินจะปฏิเสธ พระหนุ่มหอบหายใจ วิ่งจนจีวรเปียกแนบกาย เหงื่อผสมกับกลิ่นดินชื้นและกลิ่นเลือดในอากาศ ทุกการหายใจเต็มไปด้วยรสขมในลำคอ เมื่อเขาวิ่งถึงลานหินกว้าง ก้าวแรกที่เหยียบลง พื้นกลับแตกออกเป็นรอยลึก เสียงสะท้อนก้องดังก้องไล่ตามหัวใจที่เต้นแรง พระหนุ่มทรุดลง หายใจแทบไม่ทัน เขามองไปรอบๆ กลับพบว่าลานหินนั้นเต็มไปด้วยรอยเท้าช้างเผือกนับไม่ถ้วน รอยเท้าทุกอันลึกลงในหินแข็ง เป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นเอง และแต่ละรอยยังคงเรืองแสงสีแดง ราวกับไฟที่ลุกโชติช่วงใต้ผิวดิน พระหนุ่มเอื้อมมือไปแตะ ความร้อนพุ่งแผดขึ้นมาจนต้องชักกลับ ผิวหนังบนปลายนิ้วแดงจัด เหมือนถูกไฟเผาในพริบตา เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่ในหัว แต่ดังก้องไปทั่วทั้งลานหิน เจ้าเป็นของเราแล้ว ดวงตาของพระหนุ่มเบิกกว้าง ร่างกายแข็งค้าง เหงื่อไหลอาบใบหน้า ทุกสิ่งที่ได้ยินและเห็นตอกย้ำเพียงอย่างเดียว ชีวิตของเขา ไม่เคยเป็นของเขาอีกต่อไปแล้ว ร่างของพระหนุ่มสั่นสะท้านจนควบคุมไม่ได้ เขาพยายามขยับริมฝีปากเพื่อเปล่งคำสวด แต่เสียงที่ออกมากลับไม่ใช่เสียงของตนเอง เป็นเสียงทุ้มลึกแผ่วก้องเหมือนมาจากใต้พิภพ เสียงนั้นลากยาว สั่นสะเทือนผืนดินและก้องสะท้อนในโพรงหิน จนฝูงนกแตกตื่นบินว่อนเหนือยอดไม้ เสียงปีกดังสู้ซ่าเหมือนคลื่นซัดเข้าฝั่ง พระหนุ่มยกมือปิดปาก แต่เสียงก็ยังหลุดออกมาเอง ทุกพยางค์แปลกประหลาด ไม่ใช่คำที่เขาเคยรู้จัก ทันใดนั้น รอยเท้าช้างเผือกบนลานหินเริ่มเปล่งแสงแรงขึ้น ราวกับไฟนรกปะทุขึ้นจากใต้ดิน ความร้อนระอุพุ่งซัดเข้าร่าง จนจีวรแทบลุกเป็นเปลว พระหนุ่มร้องในใจให้ทุกอย่างหยุด น้ำตาไหลรินไม่ขาดสาย แต่ความมืดกลับยิ่งหนาแน่น บทขยี้หัวใจให้แทบแตกสลาย สายตาเขาพร่าเลือน แต่ยังมองเห็นเงาร่างมหึมา กำลังก้าวออกมาจากแสงสีแดงนั้นอย่างช้าๆร่างนั้นคือช้างเผือก แต่ไม่เหมือนที่เคยเห็นมาก่อน งาของมันยาวบิดเป็นเกลียว ดวงตาสีดำกลายเป็นแดงฉาน ก้าวแต่ละก้าวทำให้หินแตกเป็นเสียง เสียงแตกหักดังก้องสะท้อนราวกับฟ้าผ่า พระหนุ่มทรุดลงกับพื้น มือทั้งสองสั่นระรัว ใจเต้นแรงเหมือนกลองศึก ลมหายใจหอบสั้นจนแทบขาดใจ เสียงกระซิบกลับกลายเป็นเสียงประกาศก้อง เจ้าคือผู้ถูกเลือก เจ้าคือประตู และเจ้าจะไม่มีวันเป็นอิสระ คำพูดนั้นแทงลึกเข้าสู่สติ เหมือนคมมีดกรีดวิญญาณ พระหนุ่มกรีดร้องแต่เสียงกลับกลืนหาย เหลือเพียงเสียงสะท้อนของคำสาปที่ก้องไม่หยุด ทันใดนั้น พื้นหินใต้ร่างเขาแตกออก ร่างของพระหนุ่มร่วงตกลงสู่ความว่างเปล่า สายลมเย็นเฉียบตีกระแทกผิว ความมืดรายล้อมรอบกาย เขาพยายามคว้าทุกสิ่ง แต่กลับคว้าได้เพียงความว่าง เสียงหัวใจของตนเองดังสะท้อนอยู่ในหู ดังกว่าที่เคยเป็นมา ในความว่างนั้น ภาพช้างเผือกยังคงปรากฏ มันก้าวเดินอยู่เหนือหุบเหว สายตาจับจ้องลงมาที่เขาไม่ละไปไหน ดวงตาสีแดงนั้นคือพันธนาการ ไม่ว่าพระหนุ่มจะหนีไปไกลแค่ไหน เขาก็รู้ดีว่าเงาของมัน จะติดตามไปทุกย่างก้าวของชีวิต แล้วเสียงสุดท้ายก็กระซิบขึ้นอีกครั้ง เย็นเยียบจนวิญญาณสั่นสะท้าน ชีวิตของเจ้าได้หลอมรวมกับเราแล้ว พระหนุ่มเบิกตากว้าง น้ำตาเอ่อริน ทุกสิ่งรอบกายดับวูบเข้าสู่ความมืดสนิท เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นช้าๆ กับพันธนาการที่ไม่มีวันหลุดพ้น เสียงหัวใจของพระหนุ่มดังสะท้อนอยู่ในความมืด ดังชัดเจนยิ่งกว่าคำสวดมนต์ใดที่เคยเอ่ย ทุกจังหวะเต้นเหมือนถูกตีตรา แต่ละครั้งที่เลือดสูบฉีดรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งไหลเวียนในกายที่ไม่ใช่เลือดมนุษย์ เขาลืมตา สายตาพบเพียงเงาสีดำที่หมุนวน ไม่มีแสงไม่มีทิศทาง มีเพียงความว่างเปล่าที่กดทับจนหายใจติดขัด แต่ในเงามืดนั้น ปรากฏแสงวาบเล็กๆคล้ายดวงตา หนึ่งดวงสองดวงสามดวง จนทั่วความมืดเต็มไปด้วยสายตานับร้อยที่จับจ้อง พระหนุ่มหายใจแรง เขาพยายามยกมือประนมเพื่อขอคุ้มครอง แต่ปลายนิ้วกลับแข็งชา เหมือนร่างกายไม่ใช่ของตนเองอีกต่อไป เสียงก้องดังขึ้นจากรอบทิศ เป็นเสียงประสานของนับพันวิญญาณ เจ้าคือผู้ถูกผูกมัด เจ้าจะรับรู้ในสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรรับรู้ พระหนุ่มกรีดร้อง เสียงของเขาดังก้องกลับมาเป็นพันเสียง เหมือนความเจ็บปวดถูกขยายเป็นหมื่นเท่า หัวใจสั่นสะท้านจนแทบหยุดเต้น ทันใดนั้น แสงสีขาวพุ่งทะลุความมืด แสงนั้นเจิดจ้าเกินกว่าจะมองตรง เขายกแขนขึ้นบังแต่ร่างก็ถูกดูดเข้าไปในแสงนั้น เมื่อสายตาปรับได้ เขากลับพบว่าตนยืนอยู่กลางลานกว้าง เป็นลานหินที่เคยเห็นมาก่อน แต่คราวนี้ไม่มีหมอกไม่มีแสงแดด มีเพียงเงามืดคลุมฟ้าและรอยเท้าช้างเผือกนับไม่ถ้วนที่ยังเรืองแสง ร่างกายเขาสั่นระรัว แต่ในใจกลับสัมผัสถึงพลังประหลาด เหมือนเลือดใหม่กำลังหมุนเวียน ร้อนแรงจนจีวรแนบผิวเหมือนจะไหม้ เขามองมือของตนเอง เส้นเลือดสีแดงเข้มปรากฏชัด ทุกชีพจรส่องประกายเหมือนเปลวไฟ ความเจ็บปวดผสมกับความรู้สึกอำนาจที่ไม่อาจอธิบาย พระหนุ่มตะโกนออกมา เสียงก้องสะท้อนจนหินรอบกายแตกร้าว นกและสัตว์ในป่าต่างแตกตื่น แต่เสียงนั้นกลับไม่ใช่เสียงมนุษย์ เป็นเสียงก้องลึกเหมือนเสียงของสัตว์ยักษ์ย้ายโบราณ จู่ๆท้องฟ้าดำขลับเหนือศีรษะเปิดออก ปรากฏเงาช้างเผือกยักษ์ย้ายที่ลอยอยู่บนฟ้า งวงและงาบิดเบี้ยวแสงสีแดงฉายลงมาที่พระหนุ่มเพียงผู้เดียว หัวใจเต้นแรงจนหน้าอกปวดร้าว เขาทรุดเข่าลงกับพื้น มือกุมอกแน่น แต่เสียงในหัวกลับสั่งให้ลุกขึ้น เจ้าไม่ได้เป็นเพียงพระธรรมดาอีกต่อไป เจ้าคือเครื่องหมาย เจ้าคือประตูสู่โชคชะตาของแผ่นดิน พระหนุ่มสั่นหัว น้ำตาไหลพราก เขาไม่ต้องการแต่ไม่อาจปฏิเสธ เพราะร่างกายไม่ใช่ของเขาอีกแล้ว ลมแรงพัดพาใบไม้ปลิววนรอบร่าง ทุกใบกลายเป็นเปลวเพลิงเล็กๆ หมุนวนเหมือนวงแหวนไฟ โอบล้อมพระหนุ่มไว้ตรงกลาง เขาเงยหน้าขึ้น สายตาสบกับดวงตาแดงฉานของช้างเผือกบนฟ้า หัวใจบีบรัด และเสียงคำรามก้องสะท้อนจากทั้งสวรรค์และพื้นดิน และเงานั้นก็พูดอีกครั้ง เสียงดังจนทั้งป่าสั่นสะเทือน จากนี้ไปชีวิตของเจ้าจะถูกเขียนใหม่ด้วยเลือดของเรา พระหนุ่มยืนนิ่งกลางลานหิน ลมแรงค่อยๆเบาลง เปลวเพลิงจากใบไม้ดับหาย เหลือเพียงเถ้าถ่านโปรยลงสู่พื้นอย่างเงียบงัน ดวงตาช้างเผือกบนฟ้าค่อยๆเลือนจาง เสียงคำรามที่เคยกึกก้องค่อยๆกลายเป็นเสียงลมแผ่ว ท้องฟ้าที่มืดสนิทค่อยเปิดออก แสงอรุณแรกเริ่มส่องลงมาทาบร่างพระหนุ่ม เขาทรุดกายลงนั่ง หายใจยาวอย่างเหนื่อยล้า เหงื่อและน้ำตาไหลปะปนกันบนใบหน้า แต่ในหัวใจกลับสัมผัสถึงความสงบประหลาด เสียงในหัวที่เคยก้องหายไป เหลือเพียงความเงียบ และเสียงสายน้ำที่กลับมาใสสะอาดดังเดิม เหมือนไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้นมาก่อน พระหนุ่มมองมือของตนเอง เส้นเลือดที่เคยเรืองแสงกลับเป็นปกติ แต่ในใจเขารู้ดี ว่าชีวิตของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาหันมองท้องฟ้า ยกมือประนมช้าๆ สายตาสั่นไหวด้วยทั้งความกลัวและศรัทธา ราวกับยอมรับในชะตากรรมที่ได้รับ จากนั้น เขาลุกขึ้นอย่างมั่นคง ก้าวเดินกลับเข้าสู่เส้นทางป่า ท่ามกลางแสงแดดอ่อนที่เริ่มสาดส่อง เบื้องหลังของเขา รอยเท้าช้างเผือกบนลานหินยังคงส่องประกายจางๆ ราวกับเครื่องหมายที่ไม่มีวันเลือนหาย และจากวันนั้น พระหนุ่มผู้เคยธรรมดา ได้กลายเป็นผู้ถือครองความลับ ที่เชื่อมโยงมนุษย์กับพลังเหนือโลกตลอดกาล